กับทริปครั้งนี้นะครับ ได้มีโอกาสขับตัวเจ้า Ford Ranger Raptor วี หก สามพัน นะครับ เรื่อง performance ในถนน on road นั้น ไม่มีใครปฏิเสธครับ ว่าเขาเป็นรถที่แรงที่สุดอยู่ในตอนนี้นะครับ
ช่วงล่างฟ็อกครับ เมื่อไปเจอกับหลุมครับ ไม่จำเป็นต้องหยอด ลูดไปเลย ความนิ่งของช่วงล่างทำได้ดีมาก เราได้เอาไปลุยครับในเส้นทางจริง เส้นทางพังในที่ประเทศลาวนะครับ หลุมบ่อโคลนมากมาย เจ้ารถคันนี้พาให้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างสบายๆ
จุดหมายปลายทางครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวรถเองเนี่ยสมรรถนะเนี่ยเกินเกินพอเลยครับ ทุกอย่างผ่านมาได้อย่างดีครับ
ฟอร์ดจัดทริปในวันนี้นะครับที่ทำให้เราสามารถใช้ประสิทธิภาพของกำลังเครื่องได้อย่างเต็มที่จริงๆ ผมเชื่อแล้วว่า Fox Live Valve ตัวนี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆครับ
ได้ใช้โหมด Sand นะครับสามารถเรียกสมรรถนะของ Ford Ranger Raptor ออกมาได้อย่างเต็มพิกัดเลยนะครับ
เนี่ยระบบของรถเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของเสถียรภาพการทรงตัวในอย่างชัดเจน อุปสรรคใดๆ ไม่กลัวฮะลุยได้หมด
แล้วเราลองมาขับแล้วรู้สึกว่ามีที่ลงรถ สักคันก็น่าจะดี